มาถ่ายป้าน้อยหลังบ้าน
งามบ่
มีลูกสุนัข มีลูกหมาจักโต
สอง
สองมาติตัวแม่หรือตัวเถิกนี่
งามบ่ ตัวเธอกับตัวแม่
มันคืออ้วนจะม่ำใช่ปะ
เอาไปลูกไป เอาลูกไปหัน
ยังไม่ค่อยอุ้มปะ
นี่นะกับแม่สาวเอาลูกไปหัน นี่นะก็ใช้คลิปโอ้ยร้องน้ำบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว
เอาไปมุ้งงามๆนะไปมุ้งงามๆนะ
น้ำมันไหลไปบน
อุ่นมุ้งทางเฮือนเอา
ยัง
เอามันไปนั่งมุ้งงามๆทางเฮือนเอาน่ะ
ติ
แต่เขาไปนั่งทางกันไดน่ะ กันไดน่ะกันไดน่ะ
มันแลนหนีเบิด มานี่มานี่มานี่ ไทย
เอามันไปนั่งคู่กันหันหน้ามา นั่งทางกันไดน่ะไปไว้
ไทยอีหยังจังใด
หานั้นบ่ใหญ่สิได้เบิ่งมัน ให้มันหันหน้า เอิ้นมันมีนาเมษา
มีนาตัวใดมีนา
นั่นล่ะ
ตัวนี้มันบ่นั่งเลย
อันนั้นมีนาของนั่นมีสานั่นมีอีกผู้หญิงนั่นมีสา
ติ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆมีนายืนดีๆลูก
มีนาเมษา
เออ
แล่นไปพุ่น
มาพี่มาพี่ตุ๊ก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 มีนา เอ๊ะอะไรก็พี่
ไว้
อันมันบ่ล่ะ
น่ารักดีอ้วนตบโปะอยู่สิได้ทายบัดนี้จับแต่หมา
เฮ็ดอีหยังหนามอมแมมหมดเหม็นไปหมด มา
เจ้าบ่บริจาคให้ข่อยบ่
พี่เอาบ่ เอาบ่เอาตัวเถิกนี่
หมาน่ารักน่ารัก
เอาไปสิให้ตัวเถิก เห็นใหญ่ก็จังเอา
ตัวนี้มันสิมาอัน
อยากได้ลูกคือกัน
เจ้าก็เว้าอีหยังเนี่ย
ไม่น้อยฉีดยามันน่ะล่ะมีนาเมษามีนาเมษาเอ้าหัวบ่ได้ล่างว่าไป <laughs> มีนาเมษาหัวบ่ได้ล่างว่าไป <laughs> หมาน้อยธรรมดา เอาได้แล้ววะ
อืม
เอาขนาดเนาะ
อืม
มีนาเมษามีนาเมษาเอ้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 างามบ่
งาม
งามทั้งคู่นะ
อืม
ตัวนี้จังพันตัวนี้ผสมตัวนี้พันแท้ละห้อยเขือนี่
อืม นี่
บ้านห้อยยากันห้อยยานี่คืองาม
ตัวเมียว่าติ
ฮะ งามเนี่ยตัวนี้งามแฮง งามแฮงอีหลีมีหน่อยยานมันบ่ใหญ่
ขนปุยเนาะ
ตัวนี้ก็ฉลาดมันไม่ตีดมันนี่นี่ นี่แม่น้อยชอบอันนี้นี่นี่นี่
เป็นหยังมันหานี่บ่
เลี้ยงแล้วมันมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมานี่นี่นี่
เบิ่งจั่งใดหมามีโชคมีลาภ
นี่ นี่นี่นี่ นี่ ตัวนี้ก็ซ้ำสีเลยนี่โง่เฮงมันดี
ติ
ตัวนี้ก็โง่เฮงดี เห็นอะไรก็สิให้ไม่น้อยก็เสียไว้หมด
จักแล้วข่อยก็ว่าเจ้าสิหวงข่อยก็บ่กล้าขอ
อยู่อยากได้ก็เอาให้เอากระหลานให้หลานตัวนึง
ติคันเจ้าให้ข่อยก็เอาแล้ว
เวลาไม่น้อยบุญบ่มีก็จังเอาเลี้ยงมันทั้งนี้
อืม
มันก็สิบ่อยู่แก่ปานใดติ มันก็สิโรยไปเรื่อยๆคือกันแม่นบ่
อืม
อะไรมันอยู่ก็มีก็ให้มันกินเวลาแม่น้อยบ่อยู่เวลาบุญบ่มีเอ้า เห็นป่ะ เออ ชัดแล้วป่ะ
อืม
เอาตอนนี้ละไม่สระผมป่ะนี่
เออ ไปก็ค่ะ
มือยังไปให้มันลิก สิเร่งเฮ็ดให้มันแล้วนี่เขาเก็บอยู่เหมือนมือเก็บสังกะสีมาจากบ้านสังกะสี10 แผ่นผูหมด ไม่บ่เหลือพอแผ่นสิเอาสังกะสีเก่าที่บ้าน ก็ว่าให้มันเฮ็ดบ่หลาย บัดสั่งของมาบัดที่มันบ่แม่นน้อยๆบัดนี้
50,000พุ่นป้าดนี่ว่าที่50,000แค่นี้นะ
อ้อมไปทั้งคุณ
หลังคาเนี่ย
อ้อมไปทั้งคุณอีก
ตีออมไปข้างหลัง
ยาย หัวบ่ได้ล้างหน้าบ่ได้หวี
อืม
ทุกอย่างบ่ได้เฮ็ดหยังก็อย่างทำแต่งาน บ่ได้เฮ็ดจังได ย่างบัดนี้ย่างมา เดี๋ยว
จบคลิปแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ